<laughs> ผมชื่อโชคนันนะครับเอิ่มอายุ ยี่สิบสอง ปี ผมมาจากแคนาดาเอ่ออยากเป็นพระที่นี่เข้าใจไหม <laughs> แล้วก็ว่าวเราได้บ่บ่ได้อะ <laughs> ว่าวเราบ่ได้ใช่เออ <laughs> อยากรู้อะไรอะโอเคไหม <laughs> พูดภาษาฝรั่งเศสได้ก็ได้นะ
ได้แค่นั้นบ่ ได้แค่นี้เหรอ ก็พูดคุยว่ามาอยู่เมืองไทย มาทำไม ทำไมถึงมาอยู่เมืองไทย
มาเพราะว่าอยากเป็นเณรนะเออปลาเณรใช่ไหมเด็กเณรอืมเพราะว่าอยากรู้ Buddhism อยากรู้เอ่อ meditation เข้าใจไหมอืมใช่ <laughs> แล้วก็เคยอยู่มหาสารคามหนึ่งปีเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอืมใช่เคยอยู่โรงเรียนสาธิตมหา <laughs> Uh, just to see the people around, I think everybody really happy. So I think Buddhism is really good for people, and I wanted to learn about it more. That's why I decided to come back here. ขอโทษนะครับ <laughs> อืมอืมใช่เข้าใจไหม
แล้วทำไมถึงมาอยู่บ้านกลางใหญ่
<laughs> อ่าเพราะว่ารู้จักนะเอ่อแม่พ่อน้องหมีนะครับ and เอ่ออยากอยู่อีสานเพราะว่าที่อีสานไม่มีบักซิดานะ <laughs> ใช่ดีกว่านะ <laughs>
อีสานเขาชอบหมักสีดามากๆ
ใช่ใช่เออ <laughs> ดีดีดีเออดีแล้วก็เป็นจริงจริงใจนะเข้าใจไหมอืมอืมครับครับ <laughs>
มาอยู่แล้วคนที่นี่เป็นยังไงอัธยาศัยดีไหม บ้านนี้
อ่าดีมากนะชอบจริงๆนะอืมอืมทุกคนเอ่อคนจีเอ่อคนใจดีนะอืมอืมอืมคนใจดีเออได้ได้ friend โอเคมี Facebook บ่ <laughs> ละเล่นละเล่น <laughs> yeah ขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคบ่
โอเค
ขอบคุณ